สวัสดีค่ะ พบกับ MALI TAROT ในเดือนสิงหา นี่เป็นราศีเมษค่ะ ผู้ที่เกิดในวันที่ 14 เมษายนถึง 14 พฤษภา เป็นเรื่องของงานสุขภาพและก็ความรักประจำเดือนสิงหา ใครที่เป็นราศีเมษก็เข้ามาชมนะคะ ใครที่จะส่องชาวเมษก็เชิญนะคะ ใครที่มีดวงดีอยู่แล้วก็อย่างที่บอกก็คือดูเพื่อเป็นความบันเทิง นะคะ ก็ดูว่าในเดือนสิงหาราศีเมษนะ เป็นยังไงกันนะ มี ปัญหาหรือมีความสุขดีอย่างไร เอา เรื่องงานก่อน เรื่องงานกันก่อน ราศีเมษพลังงานของคุณเป็น The Hierophant เป็นไพ่พระสังฆราชมาเลย ดวงชะตาดี มีวาสนาดี มีคนคอย อุปถัมภ์ มีคนคอยดูแล ไม่ได้ตกระกำลำบาก ดวงชะตา ของราศีเมษ บางท่านนี่ มีตำแหน่งหน้าที่การงานใหญ่โต ที่จะต้องควบคุมบริวาร ที่จะต้องมีลูกน้องที่จะต้องดูแล การงานภาระเยอะ เยอะขนาดไหนก็เป็น King of Swords มีหน้าที่ที่ต้องรับผิดชอบมากมาย การงานนี่ต้องบอกว่า ทำงานหนัก งานหนัก งานเยอะ มีการที่จะต้องเสียสละอะไรบางอย่าง เพื่อส่วนรวม เพื่อลูกน้องด้วย มันเป็น6เหรียญค่ะ อาจจะมีการเสียสละอะไรบางอย่างที่จะต้องช่วยเหลือบริวารเนาะ เพราะว่าคุณเป็นคนที่จิตใจกว้างขวางนะ ราศีเมษ มีการทำอะไรเพื่อ คนรอบข้าง การดูแลคนรอบข้างนี่คือ ดูแลเป็นอย่างดี มีภาระ อยู่ในกำมือมากมายในช่วงของเดือนสิงหา ทั้งธุรกิจทั้งการงาน คือก่อนหน้านี้เนี่ย ต้องยอมรับว่าราศีเมษมีตำแหน่งหน้าที่การงาน ในเรื่องของการเงิน คือมันดำเนินมาได้ดีเลยล่ะ มันเป็น Queen Pentacles ด้วย ทั้งตำแหน่งหน้าที่การงานทั้งการเงิน ดวงชะตาเป็นคนจิตใจดี เป็นคนใจบุญด้วย The Fool ถ้า The Hierophant กับ The Fool ขึ้นมาพร้อมกันนั่นคือ เป็นคนที่ คิดเผื่อคนอื่น เห็นอกเห็นใจคนอื่น ใครตกทุกข์ได้ยากตกระกำลำบาก เป็นแบบได้เข้าไปดูแลเป็น อย่างน้อยได้ช่วยเหลือสักนิดก็ยังดี คือเป็นคนที่จิตใจดี เป็นคนที่มีความเห็นอกเห็นใจคนที่ตกทุกข์ได้ยาก เป็นสองถ้วยด้วย เนื่องจากว่าราศีเมษเป็นคนที่มีใจบุญเนาะ ใจบุญ ช่วยเหลือผู้คนที่เดือดร้อน ช่วยเหลือลูกน้องบริวาร เนี่ยจึงเป็นที่รักใคร่ จึงเป็นที่รัก ที่คิดถึง ที่ห่วงใย มีกัลยาณมิตรที่ดี มีเพื่อนร่วมงานที่ดี แต่ว่าสิ่งที่ ดี หรือมันดีมากเกินไปที่มันเกิดขึ้น คือสิ่งที่มัน เคยดำเนินมาอย่างราบรื่นมาตลอด แต่ในเดือนสิงหามันจะมีเหตุการณ์อะไรที่มันเปลี่ยนแปลง อาจจะยากเกินความควบคุม นั่นหมายถึงอาจจะมีการหยุด ในเรื่องปัญหาของงาน จะมีปัญหาจะมีในเรื่องของเศรษฐกิจการงานในบางท่านที่จะต้องหยุด ที่จะต้อง พักไป เพื่อรักษาการเงิน รักษาธุรกิจของตนเอง ไม่ให้มัน เกิดปัญหา ทั้งในเรื่องของการเงิน ทั้งในเรื่องของหน้าที่การงาน มีเกณฑ์การหยุดงานพักงาน หยุดเพื่อดูสถานการณ์ หยุดเพื่อปรับเปลี่ยนอะไรที่มันเกิดขึ้น ต้องมา ไตร่ตรองดู ต้องมาชั่งน้ำหนักดูเนี่ย เป็น The Justice เป็น Justice หยุดเพื่อวางแผนกันใหม่ หยุดเพื่อ เริ่มใหม่ การหยุดนี้มันอาจจะหยุด ไปสักช่วงหนึ่ง สักช่วงระยะเวลาหนึ่ง เพราะว่ามันอาจจะมีในเรื่องของปัญหาในเรื่องของสิ่งต่างๆที่มันเข้ามากระทบในเรื่องของการงาน คือถ้าไม่อยากเจ็บมากไปกว่านี้ ถ้าไม่อยาก เสียอะไรไปมากกว่านี้ ถ้าหยุดได้ก็หยุด ถ้าพักได้ก็พัก อย่าฝืนนะคะ แฮงแมน ยิ่งฝืนก็ยิ่งก้าวออกไปไม่ได้ ยิ่งฝืนก็ยิ่งอยู่กับที่ ไม่ได้บอกว่า ราศีเมษจะต้อง เสียงานหรือเสียทรัพย์สินหรือเสียอะไร มันหมายถึงว่าทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเคยดำเนินมาได้ด้วยดี มันจะมีเหตุการณ์อะไรบางอย่างที่ทำให้หยุด ทำให้สะดุด ในสิ่งที่มันเกิดขึ้นในเดือน สิงหา ชาวราศีเมษจะต้อง ใช้ธรรมะเข้ามาปรับในเรื่องของจิตใจ ต้องใช้ธรรมะเข้าข่ม ไปรู้สึกวิตกกังวลจนถึงขั้นกินไม่ได้นอนไม่หลับ คือบางสิ่งบางอย่างเนี่ย มันอาจจะด้วยของสถานการณ์หรือโรคภัยไข้เจ็บ หรือปัญหาอะไรก็ตามที่มันทำให้คุณต้องหยุดพักงานน่ะ คุณก็จะต้องหยุดด้วยสติ หยุดด้วยจิตใจที่หนักแน่น ความหนักแน่นความมั่นคงจะต้องถูกนำมาใช้ในเดือนสิงหานะคะ มันจะทำให้ลดความเครียด ลด การบั่นทอนของจิตใจ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้นในช่วงของเดือนนี้ มันเป็นช่วงที่จะต้องเข้าหาการใช้ หลักธรรม ที่พระพุทธองค์สอน มันมีการเกิดการดับ มันมีการปล่อยวาง ยึดไว้มากก็ไม่ได้ ปล่อยมากก็ไม่ได้ มันจะต้องอยู่ในช่วงที่ เดินสายกลาง ปรับเปลี่ยนให้ทุกอย่างมัน คงสภาพที่จะประคองต่อไปได้ มากกว่าที่จะ ยังฝืน ยังฝืน ยังลุย เนี่ย The Fool บางทีเป็นความดื้อ ความฝืน ความลุย การที่ยังคาดหวัง ยังคิดว่า ถ้าฝืนต่อไป มันน่าจะ ปรับอะไร หรือทำอะไรให้มันเปลี่ยนแปลง แต่ว่าในเดือนสิงหามันจะมีความ นิ่ง การที่จะต้องหยุดดูสถานการณ์ ต้องใช้ธรรมะในเรื่องของจิตใจมากพอสมควร เพราะมันมี การเปลี่ยนแปลงที่ถ้าเราไม่สามารถควบคุมจิตใจหรือควบคุมสติปัญญาเราได้ ราศีเมษจะเกิดความเครียด ในเรื่องของธุรกิจการงาน ก็หมั่นสวดมนต์ ปฏิบัติธรรมนั่งสมาธิ ที่ดีที่สุดนะ ที่ดีที่สุดถ้าหากว่าการงานของคุณมันยุ่งแล้วมันมีปัญหามาก นั่นคือการปล่อยวาง อะไรที่มัน สุดที่จะควบคุม เหตุการณ์บางสิ่งบางอย่างเราเข้าไปควบคุม เราเข้าไปจัดการ เราเข้าไปเปลี่ยนแปลงอะไรมันไม่ได้ มันมีสถานการณ์ที่เราไม่สามารถที่จะควบคุมได้ ทำให้เกิดการเปลี่ยนแปลง ทำให้สภาวะจิตใจของราศีเมษสั่นคลอน เนี่ยไพ่มันก็เลยขึ้นมาเป็น The Hierophant การที่เข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ การที่ปรึกษากับผู้หลักผู้ใหญ่ ในเรื่องของทุกสิ่งทุกอย่างที่มันเกิดขึ้น มันไม่มีใครที่จะ อยากเสียสิ่งที่ตัวเองสร้างมากับมือ อยากเสียในตำแหน่งหน้าที่การงานที่เรา ใช้ความพยายาม ที่เรากว่าจะมาณจุดจุดหนึ่งที่มันสูงสุดของชีวิต มันก็ไม่ใช่เรื่องยาก แต่มันก็ไม่ใช่เรื่องง่ายที่จะรักษา การรักษาในจุดสูงสุดที่คุณอยู่นั้นน่ะ เป็นเรื่องที่ยาก แล้วยิ่งมันมีสถานการณ์อะไรที่มันเข้ามากระทบอย่างที่แม่หมอบอก ดังนั้น การหนักแน่น การใช้สติ การใช้ความนิ่ง คิดและไตร่ตรองให้ละเอียดรอบคอบที่จะจัดการที่จะเข้าควบคุม บางสิ่งบางอย่าง ต้อง ปล่อยวาง ถ้ามันที่สุดแล้วคือต้องปล่อยวาง ต้องหยุดบ้าง ต้องพักบ้าง พักเพื่อดูสถานการณ์ พักเพื่อที่จะดูเหตุการณ์ว่า ถ้ามันเปลี่ยนแปลงไปอย่างนี้ เราควรที่จะปรับยังไง เราควรที่จะ ปล่อยเพื่อที่จะมาเริ่มใหม่ คิดใหม่ วางแผนใหม่ เอาตรงๆก็คือจะได้ไม่เจ็บมากเกินไป จะได้ไม่เสียอะไรมากเกินไป บางทีความผิดพลาดปัญหาบางสิ่งบางอย่าง เราก็จะต้อง ปล่อย เพื่อที่จะ เริ่มต้นใหม่ ในความมั่นคงต่อไป ของชาวราศีเมษนะ เนี่ย The Emperor นี่คือเป็นคนที่ วางแผนเก่ง ทำธุรกิจเก่ง ทำการงานเก่ง การทำงานเนี่ย บางท่านราศีเมษทำร่วมกับชาวต่างชาติ แต่ทางสายกลางจะถูกนำมาใช้ใน เดือนสิงหา คุณไม่สามารถจะหลีกเลี่ยงเหตุการณ์ ต่างๆเหล่านี้ที่แม่หมอบอกมาได้ บางทีต้องหลบ บางทีต้องหลีก บางทีต้องพักเพื่อรักษาทุกสิ่งทุกอย่างไว้ บางทีการกังวลใจความเครียดหรืออะไรต่างๆที่มันเกิดขึ้น ในช่วงของ เดือนนี้นะคะ ปล่อยวางบ้าง ปล่อยวางนี่คือหมายถึง หลายๆท่าน อาจจะประสบปัญหานะในเรื่องของการหยุดงานพักงาน การไม่อยากที่จะ เสียทุกสิ่งทุกอย่างไป แต่ อย่างที่บอก บางที นะเหตุการณ์บางอย่างมันเกินการควบคุม หรือถ้า รู้สึกว่าปัญหามันแก้ไขยาก รู้สึกว่ามันจัดการอะไรได้ลำบาก ลองเข้าหาผู้หลักผู้ใหญ่ ที่ คอยดูแลคุณ คอย ให้การช่วยเหลือหรือสนับสนุน ต้อง ต้องหันหน้าเข้ามาคุยกัน ต้องวางแผนใหม่ ต้องจัดการใหม่ จริงๆแล้ว มันเป็นสิ่งที่หลีกเลี่ยงยากในเดือนนี้ ไม่ว่ายังไงราศีเมษก็ยังเป็นผู้ที่มั่งมีมั่งคั่ง โอกาส ในเรื่องของ ความเปลี่ยนแปลง ในเรื่องของ สิ่งต่างๆที่มันเกิดขึ้น ยังไงซะนะคะ คุณก็ยังจะประคับประคอง คุณก็ยังจะจัดการแล้วก็ควบคุมสถานการณ์ได้ ถึงแม้ว่าอาจจะเสียอะไรไปบ้างนะคะ ต้องบอกว่าเสียอะไรไปบ้าง แต่ คุณก็ยังจะ ทำทุกอย่างดูแลทุกอย่างได้เป็นอย่างดี รวมไปถึงบริวารลูกน้อง ราศีเมษนี่มีผู้หลักผู้ใหญ่สนับสนุนเยอะนะ มีคนคอยช่วยเหลือเยอะ เป็นคนที่มี เซนส์ดี เป็นคนที่มีสัมผัสที่6ด้วย เป็นคนที่จัดการเก่ง วางแผนเก่งด้วย ไม่ว่าจะทำอะไรนะ เพราะราศีเมษเนี่ยเป็น6เหรียญ เป็น6เหรียญ บางสิ่งบางอย่างถ้าคุณปล่อยวางแล้วคุณจะรู้สึกสบายใจขึ้น บางทีร่างกายหรือว่าการทำงานของคนเราเนี่ย มันจะต้องมีจุดที่ พักผ่อน ให้เวลากับตนเอง ให้เวลากับร่างกาย ให้เวลากับ ความคิด บางทีถ้าเรา อยู่กับตนเอง เราวางทุกสิ่ง แล้วก็ นั่งสมาธิ มันจะช่วยให้ เรา มีไอเดียอะไรใหม่ๆ มันจะทำให้เราคิดอะไรใหม่ๆ คิดที่จะ ทำอะไรที่มันจะ ดีขึ้นกว่าเดิม นะ ทุกสิ่งทุกอย่าง จะยังอยู่กับคุณเหมือนเดิม ดังนั้น ในเดือนสิงหา จิตใจจึงเป็นเรื่องสำคัญมากสำหรับชาวราศีเมษ ไม่ให้หวั่นไหว ไปกับสถานการณ์ ที่มากระทบ จิตใจของราศีเมษ บางทีต้องยอมรับว่า เราก็ไม่อยากให้ ความล้มเหลว หรือการขาดทุน หรือการเสียเวลากับอะไรก็ตามที่ เราไม่อยากให้มันพลาดเนาะ ไม่อยากให้มันพลาดในกิจการในการงาน แต่นะ ในเมื่อมันหลีกเลี่ยงไม่ได้ ในเมื่อมัน นะ เปลี่ยนแปลงยาก เราต้องยอมรับ ปัญหาทางออกของความทุกข์ นั่นคือการยอมรับ ยอมรับในสิ่งที่ได้มา ยอมรับในสิ่งที่จะต้องเสียไป ถ้าเรายังฝืน เรายังมโน เรายังรู้สึก ต่อต้านในสิ่งที่มันเข้ามา คือเราไม่ยอมรับ ไม่รับความเป็นจริง ไม่รับในสิ่งที่มันเกิดขึ้น ว่าความจริงมันเป็นแบบนี้ ไม่ยอมรับ ในทุกๆอย่างที่ด้วยตาเนื้อของคุณเห็น คุณจะรู้สึก เจ็บปวดมากกว่า การยอมรับความจริง การยอมรับความจริงอย่างน้อย ถึงแม้มันจะเจ็บ มันก็เจ็บน้อยกว่าการที่จะต้อง หลอกตนเองในสิ่งที่คุณเห็น นะ เรามาว่ากันถึงความรัก ความรักของราศีเมษ มีเกณฑ์ตกแต่ง มีเกณฑ์ตกแต่ง มีเกณฑ์เป็นเจ้าเข้าเจ้าของ มีความรักที่เป็นคู่บุญ คู่บารมีต่อกัน ดวงชะตาชีวิตคู่ จะทำให้ราศีเมษ อยู่สุขสบาย ความรักเจอคู่แท้ เจอคู่ที่ดี เจอคู่ที่เหมาะสมแล้วการเงินดีมากด้วย Queen Pentacles ความรักครั้งนี้จะเห็นดีเห็นงามทั้งผู้หลักผู้ใหญ่ ทั้งตัวของคนรักคู่ครองของราศีเมษเอง ในความรักของราศีเมษที่ เคยจบมานะ มันเป็นแฮงแมนด้วยเนาะ อันนี้มันน่าจะเป็นเหตุการณ์ที่ผ่านไปแล้ว นั่นคือความเสียสละ บางที คนที่ออกไปจากชีวิต ไม่ได้แปลว่าราศีเมษเป็นคนเลือกที่จะให้เขาออกไป บางครั้งคนที่ออกไปจากชีวิตนั่นหมายถึง เขาเลือกที่จะออกไปจากราศีเมษเอง เขาเลือกที่จะออกไปจากคุณ แต่ตัวของชาวราศีเมษเอง ยินดีที่เขาจะจากไป ยินดีหรือเคารพในการตัดสินใจ ถ้าคิดว่าเราไม่เหมาะสมหรือเรา ไม่สามารถที่จะไปร่วมกันได้ ชาวราศีเมษยินดีที่จะปล่อยคนรักคู่ครองที่เขาคิดว่าเราไม่เหมาะสม ออกไปจากตัวเรา ออกไปจากชีวิตของเรา ออกไปจากวันเวลาที่จะต้อง มีความสัมพันธ์หรือว่า เป็นความรักที่เขาอาจจะฝืน เขาอาจจะรู้สึกว่ามันไม่ใช่ เขาอาจจะรู้สึกว่าราศีเมษไม่ใช่สำหรับเขา แต่ราศีเมษก็ ยินดี และเต็มใจ เต็มใจที่ถ้าคุณตัดสินใจ ถ้าคุณคิดว่าคุณดีแล้ว คุณอยากจะออกไปจากชีวิตของ ตัวของราศีเมษ คุณก็พร้อมและยินดี คือความรักเนี่ย มันจะต้องอยู่ที่ ไม่ใช่อยู่ที่แต่ตัวเรา มันจะต้องอยู่ที่ตัวของคนรักเราด้วย ถ้าเขาคิดว่า เขายังมีเรา เขาจะไม่ออกไปจากชีวิตของเราค่ะ แต่ถ้าตลอดเวลาเขาคิดว่าเราไม่ใช่ คนอื่นใช่กว่าแล้วเขาออกไปจากชีวิตเรา นั่นก็คือ ปล่อยเลยค่ะ อย่าฝืน นะ โอกาส ในด้านความรักบางทีคนที่เขาออกไปจากชีวิตเรา นั่นแปลว่าเขาก็ไม่ใช่สำหรับเราเหมือนกัน คนที่ใช่สำหรับเรา จะไม่ออกไปจากชีวิตเราเลย ไม่ว่าเราจะประสบปัญหาดีหรือร้าย ความเป็นอยู่เราจะเป็นอย่างไร เราจะรู้สึกแบบไหน เขาจะไม่ออกไปจากชีวิตเราค่ะ แต่คนที่พร้อมจะออกไปจากชีวิตเรานั้น นั่นก็คือเขาไม่ได้มีเราตั้งแต่แรกแล้ว แต่อาจจะ มาอยู่กับเราหรืออาจจะมาคุยกับเราด้วยเหตุผลอะไร ไม่ทราบได้หรือเหตุผลอะไรก็ตามแต่ ถ้าเขาไม่ได้มีเราตั้งแต่แรก บอกเลยว่าอย่าฝืน ฝืนยังไงก็ไม่รอด ฝืนยังไงก็ไม่ใช่ แล้วยิ่งจะนำความทุกข์ ยิ่งจะนำความทุกข์ ความ ขมขื่น นะ คืออยู่แล้วมันมีปัญหา ถ้าคิดว่าคนอื่นใช่ก็ออกไปเถอะ นะ อย่ามามีปัญหา อย่ามาอยู่แล้วมาสร้างปัญหาจะดีกว่า เพราะว่าเอาณปัจจุบันเราเอาปัจจุบันเป็นไปเลยคือ การงานเราก็รัดตัว ทุกสิ่งทุกอย่าง ความรับผิดชอบเราก็เยอะ ถ้าคิดจะมาเป็นคู่ครอง คิดจะมาเป็นคู่รักแล้วมาสร้างปัญหา คืออย่ามีดีกว่า นะ มันไม่มีอะไรที่จะทำให้ชีวิตมันดีขึ้นนะ แทนที่เราจะมีโอกาสที่จะก้าวหน้า อยู่กับคนรักคู่ครองที่ช่วยกันทำมาหากิน หรืออยู่กับคนรักคู่ครองที่ อยู่ด้วยกันแล้วมันมีแต่เรื่องดีๆอ่ะ อยู่ด้วยกันมีแต่เรื่องที่มันแย่ๆก็นะ ถ้าเขาออกไปเราก็อย่าไปเสียดายเลยนะ เราให้โอกาสตนเองแล้วก็เริ่มต้นใหม่ เปิดโอกาส เปิดใจ ดูคนใหม่ คุยคนใหม่ เพราะว่า ในไพ่อะราศีเมษมันมีเกณฑ์การแต่งงาน มันมีเกณฑ์การสู่ขอ มันมีเกณฑ์ความรักเนี่ยมันเป็นคู่ด้วยอ่ะ ไพ่คู่มันขึ้น 2ถ้วย ไพ่คู่มันขึ้น จะเจอคู่ที่เคมี ต้องกันมากเลย คือ เคมีเข้ากัน คุยเรื่องเดียวกัน มี ความคิดความอ่านมีความรู้สึกที่ นะคนที่เราถ้าเราเจอคนที่ใช่อ่ะมันจะสัมผัสได้ว่า นะคนเนี้ยคนที่ใช่ คนที่มีความจริงใจ คนที่เขาไม่ได้มีเราตั้งแต่แรกแต่อาจจะมาคบเราด้วยเหตุผลอะไรที่มัน ไม่ค่อยดีเท่าไหร่อะไรอย่างเงี้ยเราก็จะรู้ชีวิตคู่
ชีได้
จะมาแล้วสมดังใจใครอยากมีคู่เดือนสิงหาจะได้เจอคู่ค่ะ นะ นี่คือชีวิตรักความรักของราศีเมษแล้วก็เรื่องของสุขภาพ สุขภาพนี่ The Hierophant นี่เป็น เรื่องเกี่ยวกับ โรคประจำตัว โรคประจำตัวก็อย่างที่รู้นะคะอาจจะมีหลากหลายในเรื่องของความดัน ในเรื่องของโรคหลอดเลือดหรือกระดูก สันหลังเกี่ยวกับกระดูกทับเส้นประสาทหรือเป็นเรื่องเกี่ยวกับ นี่การ ทำงานหนักแล้วก็มีปัญหาในเรื่องของสุขภาพ ก็ขอให้ระมัดระวัง ดูแลรักษาร่างกายให้ดีรวมไปถึง โรคภัยไข้เจ็บที่กำลังแพร่ระบาด นะก็ขอให้รักษาสุขภาพให้ดี ไปตรวจเช็คร่างกายไปรักษา นะคะก่อนที่จะเป็นหนักก่อนที่จะ ทำให้เกิดการ นอนโรงพยาบาลเกิดการรักษากัน คือถ้ามัน เป็นหนักแล้วร่างกายมันก็จะทรุดโทรมมันก็จะย่ำแย่นะคะ ในเรื่องของสุขภาพดังนั้นจึงควรที่จะดูแลให้ดี นะคะ เรื่องเกี่ยวกับระบบภายในระบบสืบพันธุ์ด้วย ระบบมดลูกรังไข่ หรือการมีบุตรยาก ในบางก็ปล่อยวางบ้างท่านจะได้รู้สึกสบายใจนะคะก็ขอให้ราศีเมษทุกท่านมีความสุขความร่ำรวยสมหวังทุกประการในเดือนสิงหานะคะขออย่าให้ได้เจ็บได้จนนะคะขอบคุณมากนะคะสำหรับการติดตามสวัสดีค่ะ